กราบสวัสดีพี่น้องพี่น้องป้องไปกันสุภสุขนะครับเด้อนะครับผมมาในทุนหนึ่งแสนสองหมื่นนะครับพี่น้องนะ ห้าพันเก้าร้อยหกบาทนะครับพี่น้อง นะครับผมนะอยากรู้ว่า เฮียโจบวกมาลักเสียนได้ยังไงกลับไปเบิ่งคลิปก่อนอันนี้ซี่เข้าใจเบิดเลยครับผมนะ นะครับผมคลิปก่อนอันนี้ก็ไหลมาเรื่อยๆก็แตกแสนแล้วก็มาต่อ อี พี ที่สองให้พ่อแม่พี่น้องดูกันนะครับผมมาทั้งสูงเลยกันมาเลยครับจะได้ดูว่าของจริงเขาเล่นกันยังไงนะครับผมนะ นะครับเล่นปุ๊บแตกแสนปุ๊บต่อ อี พี สองนะครับเดี๋ยว นะครับผมนะ บริโยกย้ายนะครับผม จำนวนเงินไปใส่ หกสี่สองก็เตะเครื่องกระดองพูดแล้วครับเฮ้ยต้องว่าอย่างไรเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยครับ อะไรครับแทงเพื่อความสนุกและกันทุนนะนะแล้วครับพี่น้อง แตกหนักแตกเต็มครับผม นะ อยู่กับจัดโจ้คนเดิมเพิ่มเติมคือเรารับเอาการเอางานคือเก่า <laughs> ยาวไปพี่น้อง สูงคือเก่าครับพี่น้องนะเต๋าไหลสูงครับ หน้าเต๋าต่ำสี่สูงก็ต้องสี่โตหรือเปล่าวะสูงสี่ไหลบ่เนาะพี่น้องสูงเอา ไม่ต้องคิดอย่างไรดอกครับน้องหมวยคนงามของอายนี่แหละ คือเก่าคือเก่าคือก่อนไหม ไม่คือแต่เก่าแต่ก่อนน้องหมวยนะ สี่ห้าหกก็เต็มข้องกระดองกูนะครับอือหือ หวานเจี๊ยบครับพี่น้องเลยคู่สองแสนครับพี่น้องปาดนะครับผมนะ โอ้สองแสนเราไปไปกันต่อครับพี่น้องครับ มาลุ้นขึ้นสามแสนดีกว่า <laughs> ของแท้ก็ไม่ต้องว่าอย่างไรนะครับผม เอาไปทั้งสูงเลยละกันพ่อแม่พี่น้องป้องไป แก่นที่เผื่อเสแค้นนะครับดีมาเบิ่งทั้งเสียงนะแกน ถ้าสูงเจ้าก็แตกหนักๆกันไปเลยนะครับผมนะเอามานะครับเห็นว่ามันสีไหลสูงนะครับผมนะหน้าเต้าหน้านี้ครับ แต่โอกาสที่เป็นหน้าต่ำก็มีสูงกันโอ้บ่ทันเลยครับพี่น้อง ต่ำตัดสีสูงตัดสีจะหรือว่าจะเป็นต่ำวะเนี่ยนะครับผมลืมดู อู้เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย สิบเอ็ดไฮโลครับอือคือเกือบต่ำครับพี่น้องแต่ก็ยังแวะมาสูงอยู่นิดหนึ่ง <laughs> นะครับผมนะ ถ้าเปิดเอี่ยวนี่คือโอกาสเป็นสูงนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปิดเอี่ยวก่อนนี่โอกาสเป็นสูงนี่น้อยมากนะครับผมการที่จะเป็นสูงนี่ก็มีได้แค่หกห้าเอี่ยว หกหกเอี่ยวประมาณนี้ เฮียว่ามันสิมาสูงคือเก่าเสียบ่ เอาสูงกันไปครับพี่น้อง แต่พี่ว่าอย่างไรเถอะ สูงคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย หกห้าสองอู้ห้าสองเอี่ยวครับอย่างสวย
สองห้า
ตัดต่ำเฉย แปลกๆ สี่แล้วสี่ทำไมมันมาตั้งเยอะจริงๆวันนี้สี่มาสี่ตัว โอ้โหจังไดดีวะพี่น้อง เอาสูงไปเนาะคิดยังบ่ออกอะ พี่ยังบ่ออกกระทั่งสูงไปโลดนะครับผม เอามานะ ถ้าสูงเขาก็สิได้บวกอยู่ดอก นะครับผมนะไปทั้งสูงนะครับ เราโดนสองไม้ติดเลยนะ เข้าไม้แรกสองไม้อย่างสวยเลย โอ้โหเฮีย
หนึ่ง ห้า
เฮียจริงๆ
ห้า
เจอสิบเอ็ดไปสองตาเลยโอ้โหเทียบดากพี่น้อง ขึ้นมาสองแสนแล้ว เอาละนะครับถือว่าน้องหมวยให้เราแค่นี้หรือเปล่า ถ้าเราเลิกเราก็จะได้กำไรอยู่ที่แสนสี่นะเอาไม่เป็นไรไปกันต่อ ต่ำนะครับ ไฮโลมาสามารถโอกาสพลิกได้เบิดเลยพี่น้องเอา ลองเบิ่งต่ำเบิ่งนะครับว่าสิเป็นจังได ถ้าต่ำเข้าก็ได้บวกแล้วครับพี่น้องลองเปลี่ยนแนวดู เผื่อมันจะเป็นสเต็ปไหลครับพี่น้องนะ ถ้าอย่าบอกนะแทงต่ำแล้วออกสูงนี่มันไม่ใช่เลยนะหมวยนะ มันเริ่มจะไม่ใช่แล้วนะ ว่าแล้วเสียวนะครับผมโอ้ยเบิ้ลห้าเบิ้ลโอ้อย่างน้อมึง แทงต่ำออกสูงแทงสูงออกต่ำถ้าไม้นี้ถ้าเฮียต่ำถ้าเฮียไปสูงเนี่ยเชื่อไหมว่ามันจะมาต่ำ <laughs> เอาเพราะฉะนั้นแล้วเราจะแทงต่ำนะแต่เราจะพูดหลอกไอ้อีหมวยว่าเราจะไปสูงนะ เอาไม้นี้แทงสูงครับพี่น้อง <laughs> เอามาเบิ่งเลยอีหมวยมันจะเป็นยังไงเอาละครับไม้นี้สี่ห้าหกครับพี่น้องครับนะครับไปไปไปแทงต่ำแทงต่ำ <laughs> จัดไปครับพี่น้องไป เอาแทงสูงครับผมไม้นี้นะครับผมเราต้องพูดหลอกไว้ก่อน นะครับผมเอาจังไดเนาะมึง จังไดเนาะมึง จังไดเนาะว่าจังไดไอ้ละ จังได อือเอียวสอง
สอง
ไต่คร่องกระดอกปู
สอง
นะถ้าไม้นี้ถ้าเราแทงต่ำนะ เรียบร้อยเลยนะครับน้องหมวยรับจบนะครับพี่น้อง เอานะครับผม ไม่ต่อไป ไม่ต่อไปเฮียก็ว่าต่ำนะครับ แต่จะว่าว่าแทงสูงนะครับผมมันจะได้ มันต้องว่าสลับกันเนาะอ้าวไม้นี้แทงสูงนะครับพี่น้อง เอาไม้นี้แทงสูงครับผม เปิดมาเลยสี่ห้าหกนะครับเปิดตองหกมาเลยน้องล่าคนงาม <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าความรู้สึกนะครับบ่แม่นสูตรหยังดอกพี่น้อง มันคือแท็กติกนะครับ มันคือความรู้สึกนะครับความรู้สึก ความรู้สึกความรู้สึกว่าจังไดสิเป็นแท้วะ เรียบร้อยครับครับใช้ความรู้สึกเล่นนะครับเทปข้องกระดองปัวนะครับเอ้ยนะครับเรียบร้อยครับ
สาม หก
พอแหละนะครับน้องนะแสนหกก็พอนะครับผม นี่แหละครับผมที่เขาบอกว่า วิทยาศาสตร์ไม่สามารถได้ตรวจสอบได้นะครับผมนะความรักก็เช่นกันนะครับ <laughs> ทำนี่แหละพี่น้องฝากกดติดตามน้ำครับ